ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียอย่าง Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันศุกร์ที่จะถึงนี้เริ่มงานวันแรกแล้วค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ เก้า นะคะ จัดโดยบริษัท จี ยู Creative จำกัด พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ ผนึกกำลังจัดงานอีเวนต์ญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยในปีนี้ชูคอนเซปต์ Journey to Japan มหกรรม Soft Power แห่งชาติ รวมพลังไทยญี่ปุ่นกระตุ้นเศรษฐกิจแห่งปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการลงทุน อสังหาริมทรัพย์ อาหารแฟชั่น การท่องเที่ยว การศึกษาและวัฒนธรรม รวมถึงความบันเทิงทุกรูปแบบค่ะ โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ